แล้วถ้าเรียกมักหมูเออผักหมูทอดเอาไว้สองเออของนึง อันนี้สองจาน
หมูกรอบ วันนี้ทำอาหารกะเพราหมูกรอบ
อ๋อเดี๋ยววันเดี๋ยวทำ
มาวันนี้
โอ้เผ็ดไปหน่อยไป
มันลองแม่ครัวไม้อีกเด้อเด้อแม่เด้อ คนก็เงียบเหลือเกิน เผาหมูเนี่ย
จ้ะเอาหมู
โอ้ท่านว่าอยากเด็กน้อยไปโรงเรียน
ลุงยันก็เปิดแล้วนะทำไมมันเงียบแค่เนาะ
เขาไปโรงเรียนเขาไม่ได้มานี้
ก็ไม่ได้มาพานมานี่เนาะ เด้อพี่น้องเด้อกะเพราหมูเด้อจ้ะเด้อกะเพราหมูเนื้อเด้อนี่
ครับ ครับ
โอเคครับ
ทำไมล่ะพอดีเลย
อ่ะพอดีเลย
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาพอดีเลย
ได้รู้ราคา
กะเพราหมู
ครับครับครับครัว
เฮ้อ มา ปรุงด้วยเครื่องปรุง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยตลาดก็เงียบเหลือเกิน ส่วนฝนตกนี่แหละเด้อ พวกแม่ค้าปวดร้าวหัวใจ <laughs> ปวดร้าวหัวใจจริงๆ ฝนตกไม่มีคนเลย
เวลาตกก็พากันไม่ตกก็พากันบน
เวลาละฝนแรงก็แรงเหลือเกิน
เวลาตกก็พากันบน
มามาพี่น้องมา อยู่ ทางไหนก็มาเด้อร้านนี่ ตามสั่ง ตามด้วยกะเพราเครื่องปรุง ทุกรส
เจ็ดสิบบาท มาเด้อ
ครับ
กำลังเก็บร้านพอดี เงียบ
เงียบจริงๆเลย
โอเค
แล้วปีนี้ฝนตกแล้ว ตกอย่างแรงเลย น้ำไหลจนวือวือ ตกอย่างขักเลยแล้ว ฝนตกแล้วเด้อหูดี กลับบ้านใดบ่เนาะ
โอ้
ก็ได้ในใจมันเลยเยอะ
โอ้คักคัก หยุดเมื่อวันเลยนี่
ดูดู
ตกดังแต่คืนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงบ่ายก็เอาอีก วันนี้จะต้มอึ่ง
อ่ามันใหญ่ๆมันโตไปละ
ปั๊บ บักขนุนลูก
ใจ
หอบปลอดดูเนาะขนุนก็ได้
สามถุงห้าสิบ
เอาละวะยายเอ้ย
ของแม่ค้าเราก็เป็นอย่างนี้แหละ
จ้ะ พอขายนั่นก็ไปนั่นแหละ เด้อมาเด้อวันนี้มาต้มอึ่งก็ยายดวนเด้อ กินอึ่งต้มอึ่งแต่แซ่บ ก็เลยยายเด้อไอ้รถจักมันไปไหมรถมันไปหาไหมดูนี่ ไอ้รถมันไปหาน่ะเข้าไหม
หานั่นแหละรถ
เด้อพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่ จับอึ่งวันนี้ต้มอึ่งเด้อ วันนี้มาต้มอึ่งแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อฝนตกฟ้าร้องก็ได้มีอาหาร พื้นบ้าน ของป่าคืออึ่งจ้า เดี๋ยวยายดวนจีแวะบอกมันก่อนเด้อ
เรียนต่อไปตัวโลกบาง
ตัวใหญ่ๆไข่ไข่ไข่เต็มท้องเลยจ้าเด้ออึ่ง
ก็เดี๋ยวรู้จังหวัด
ช่วงนี้ก็กินกบกินอึ่งแหละ
เฮ้ยโดนตัวกับผามันน่ะ น่ะ
ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้อง
น่ะ ต้องไปอย่างเงี้ย
วันนี้ที่ต้มอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ตัวใหญ่ๆ
นาบกสเหมือนเดิม
กินอึ่งต้มอึ่งแล้วกันเด้อจ้า
เพื่อนแกมากก็บอกว่าลูก ไอ้ที่ได้เห็นรถตัวไอ้ที่มาต่อก็นี่เลย
เอาไปดูในอันดีในบ่อปลอดในไอ้ นั่นดิ เอาแกเอาแมงเมาออกคัก
เมาแล้วมันจะสูงเนี่ยค่ะ
มันยังบ่กินแมงเมาดอก
ๆโอ้ยป้าป้ากินแมงเมา
ไอ้ตัวนี้มันก็บ่กินแมงเมาดอกนี่
เอาไปในตลาดแล้วว่าเห็นมันจะเบิดฝา
หมดแล้ว เขาขายดีอยู่ ต้มอึ่งเด้อยายเดือนเด้อวันนี้
จ้า
ต้มอึ่งต้มอึ่ง กินแมงเมาเต็มท้องเลย พอดีมันออกน้ำตัวมันใหญ่ ป๊าดมากินแมงเมาได้ทองใหญ่จริงๆเลย
ไม่มีใครเนี่ย
ไข่ก็เต็มทองเลย
แต่ว่าคิดไม่เมาก็ได้
กินแมงเมาได้ ไข่ก็ร้อนใหญ่ๆซ้ำ
เคยมีผู้ดูป้ามอง เอามาได้อยู่ดอก
ได้เขาก็จิใส่ตู้เย็นไว้นั่นแหละ
อ๋อ ไอ้มอนนี่ก็ธรรมดาเนาะขายของเองครับ
ฮะ
ปลาเป็นหัวเป็นอย่างโตขายตัวหกสิบนี่นะ
แมงอะไรหกสิบ
ปลานิ่นนั่นละเมื่อวานนี่เรา
เออเฮียหมอนี่นะ
เออฉันซื้อมาใจตลาดเกิดไทยหกสิบใบจะได้น้ำตามตาม มีตัวอ้วน ยายเวียนมาบ้านเนี่ยนะ
โอ้เมื่อเช้าเมื่อกี้นี่ก็มาอยู่
เออ โอ้ย เป็นแบบป้านาป้าไอ้แล้วก็มันโซ่
เข้านะมีมีบ่มีหยังดอกเราไปหาดักตำบอกเขาคนอื่นนะ ว่าเราเนาะไปไปถั่วได้หาไปถั่วเนาะ
ป้ายังสู้
หากินเอาปลาไปวางขายกินปลิงออกจากปลาเนาะวันน่ะตลาดจันทน์น่ะตัวใหญ่กิน จะรักทุกคน เอาดีมันออกดีมันบ่ออกมาขมเด้ อึ้งนี่ แกะเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วยายดวนจะไปต้มอึ่งเด้อวันนี้เด้อ มาเด้อทุกคนเด้อมากินต้มอึ่งเด้อวันนี้มื้อนี้เด้อ กินข้าวต้มอึ่งเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อจ้า ฝนตกจับอึ่งเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ต้มอึ่งไข่ๆ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเด้อนี่ ก้อนใหญ่ๆ มามาเด้อมาเด้อ ไข่อึ่ง ไข่ใหญ่ๆ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อก็ยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้าวันนี้ กินข้าวต้มอึ่งจ้า ใครชอบกินก็เต็มมา
ก็จะต่อทะเบียนรถหลายอยู่
คนร้ายเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวสักครู่ครับ